ซี ยู ทองแดง หกสิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโลหะหลักของทองผสมแบบโบราณ ซี เอ็น สังกะสี ยี่สิบเก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็น ดี บุก ศูนย์จุดสองเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็น นิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เฟเล็ก ศูนย์จุดสามศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ พี บี ตะกั่ว ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบอื่น น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับร่องรอย Trace Elements ไม่มีผลต่อเนื้อหลัก สรุปผลทางโลหะวิทยาสูตรโลหะ ซี ยู ซี เอ็น เอส เอ็น พี บี ที่ได้จาก เอ็กซ์ อาร์ เอฟ สอดคล้องกับสูตรทอง ผสมยุคก่อนสงคราม โลกครั้งที่ก่อนพุทธศักราช สองสี่เก้าศูนย์ สัดส่วนทองแดงสูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ่งบอกว่าเป็น ทองผสมแบบโบราณ ไม่มีร่องรอยของโลหะสมัยใหม่